เลยนะครับพิธีกรนี่คือเขาพูดจากใจวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรมา
สดสดพูดสดสด
จากใจเขาล้วนๆเลยครับ
ไม่ไม่ได้ท่องครับไม่ได้ท่องครับ
เอาเลยลูกอยากพูดอะไรพูดเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนทั้งหลายเป็นนาดาทีทีปิโก้ค่ะ น้องอินเวทีไพทีครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนของห้องดนตรีหนูและดนตรีเดี่ยวที่จะมาโชว์ความสามารถ วันนี้เรามีโชว์มากมายสวยและดีขึ้นกว่าเดิมครับนาดารู้ไหมว่าวันนี้เรามีโชว์อะไรบ้าง แน่นอนสิเราไม่รู้หรอก รู้สิโชว์ของเราปีนี้บอกเลยว่าเลิศมาก มีทั้งการแสดงเดี่ยว คู่กลุ่มวงและเต้น เรียกได้ว่าร้องเต้นเต้นรำกันเลยทีเดียว การแสดงของเราเป็นการแสดงสด พวกเราตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ และต้องขอบคุณคุณครูที่ฝึกสอนพวกเราเป็นอย่างดี พวกเราต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจ พวกเราพร้อมแล้วครับ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆด้วยค่ะ
เก่งมากเลยนะครับผม
เขาพูดสดๆเลยนะฮะเขาไม่ได้ท่องเลยนะฮะจริงๆฮะ
นี่ ไม่มีการซ้อมนะครับ
ถ้าสังเกตได้ว่าหน้าตาเขาคือ
จากใจอะนะ
จากใจเลย
จากใจเลย